อ่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะก็ยังอยู่ที่การยามเบ็ดนะฮะ โอ้มันจะเกินพี่น้องนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ <laughs> ทั้งได้ปลาดุกนะฮะปลาช่อนนี่ ก็ถูกอีกแล้วเนาะ นะ นี่ ปลาดุกก็มีปลาช่อนก็ได้นะฮะปลาเจอพี่น้องดูดูปลาช่อนก็ตัวใหญ่เนาะทุกท่าน นี่ นี่ครับ โอ้โหสุดเจ๋งสุดเจ๋งนะครับ มันจะเกินไปแล้วนะครับพี่น้องเนาะ ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ ครึ่งแล้วนะฮะ เอฟ ซี เนาะ ครึ่งทางแล้วนะครับผม ก็ยังเหลืออีกเยอะเนาะก็จะมาถึงตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เนาะ ยามยามไปเรื่อยๆนะครับ ลุ้นไปด้วยเนาะนะ ถ้าถ้ามันเราดึงขึ้นมานี่ มัน มันติดอยู่ด้านล่างเนาะแสดงว่ามันถูกนะฮะ ดึงสายเบ็ดขึ้นมาไม่ได้แสดงว่าโอ้ถูกแน่นอนนะฮะ ส่วนมากก็จะเป็นปลาพวกปลาตองนะครับพี่น้อง
ยกออกไป
หลังนี่นะ ตัวนั้นละ นี่นะโอ้หลังนี้ ไม้นี้ไม้นี้ ถูก ดึงขึ้นโอ้ไม่ถูกนะฮะ ก็ นี่เนาะน่าเสียดายนะ เอฟ ซี โอ้หายหายเยอะเนาะนั่นไง มันออกไปนู่นนู่น ปลาดึงออกไปด้านนอกเนาะทุกท่าน ดึงไปแล้วก็หลุดนะ มีหอยด้วยเนาะเก็บหอยด้วยนะครับ โดนบ่ โดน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 อีกพี่น้อง ลุ้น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 มันเป็นปลาอะไร เฮ้ยเฮ้ย ปลาช่อนหรือปลาดุก หรือปลาตอง ไหนปลา โอ้มันหลุดเนาะ ยังบ่ โอ้โหนี่ไงพี่น้องเดี๋ยวซูมไปดูซูมไปดู ปลาข้อข้าวต้มเนาะปลาช่อนข้าวต้มโอ้โหปลาข้อลายนะฮะทุกท่าน นี่ปลา ช่อนหัวแหลมนะครับพี่น้องได้ต้มอีกนะฮะ เอฟ ซี แจ๋วนะครับผม นี่โอ้ตัวใหญ่มากนะฮะทุกท่านดูดูดู สุดยอดสุดยอดสุดยอด ไป มันก็หมานเนาะทุกท่านหมานจริงๆนะ นี่ ล้างอยู่นี่ล่ะ ล้างอยู่นี่ล่ะ
เออ
มีอยู่นะ
บอก
เออ ไม่ใช่มันดึงลงไปเมื่อสักครู่นะบอก
มันดึงเบา
เออนั่นนั่นนั่น สงสัยเด้อหลังนั้นน่ะสงสัยเด้อน่ะตีงอยู่นะ เอฟ ซี <laughs> น่ะ โอ้แดดส่องนะทุกท่านเนาะขอโทษขออภัยด้วยนะฮะ ปลาช่อนได้สองตัวแล้วเนาะปลาดุกหนึ่งตัว นะครับ
มันตี
ถูกถูกถูกลุ้นลุ้น ไม่ถูกเนาะทุกท่าน โอ้นั่นตรงกลางนั่นก็ไม่ใช่บอล <laughs> โอ้หนุนออกเยอะเลยนะปลาดึงเนาะทุกท่าน ไปโอ้วันนี้ก็ มืดฟ้ามัวดินมาเนาะด้านนี้นะฮะ
เงินอยู่หัวมือบ่เฮ้ย ยนกดได้เถอะ มืดเนาะ
อืม
โอ้
เล็งเล็งเล็งพี่น้องเดี๋ยวบ่าวปุ้ยจะหยอดน้ำกรดไม่ทันเนาะ อาจโดนอาจโดน นะครับพี่น้อง
ตัวเนี้ย
เฮ้ยฮึบฮึบลุ้นลุ้นปลาอะไร หลุดบ่ ฮึ หลุด โอ้หลุดเนาะ
นี่จะเอาชีวิตกันเลย
ไป พี่น้องลุ้นลุ้นลุ้น ถูกถูก ปลาอะไร ปลาอะไร โอ้ดึงเข้าไป ในหญ้าเลยเนาะ
โอ้ย
ฮึบ
ไหนป่า
ฮะ ไหนตัวปลา โอ้
มันหลุดอีกแล้วบ่ โอ้ย
หลุดบ่
อืม
โอ้ยน่าเสียดาย ฮะ น่าเสียดายเนาะถ้าเรามาเมื่อคืนนี่โอ้ หนูนี่นะ <laughs> อ่ะก็ดึกด้วยเนาะเมื่อคืนนะฮะอ้าวลุ้นลุ้นลุ้นใกล้แล้วนะฮะ เอฟ ซี โอ้ ถ้าว่าใกล้ก็ยังเหลืออีกเยอะเนาะ อ่ะโดนอีกนะฮะ เอฟ ซี โอ้นั่นไงปลาตองนะครับพี่น้อง อ่ะโอ้วันนี้ก็ได้หลายแต้มแล้วเนาะทุกท่าน อืม ไปลุ้นเนาะยังไม่จบ
เอาไว้เตียน
นะครับ
เอาไว้เตียน
เฮ้ยไม่เอา
เนาะแต่ให้เขาเบิ่งนะ
<laughs> โอ้เห็ดด้วยนะฮะมีเห็ดนะฮะ เอฟ ซี แต่มีแตนเนาะ นะ โอ้มันไม่มีใครกล้ามาเอานะฮะ เอฟ ซี นี่เห็ดบดนะครับพี่น้อง อืม
อีบ่ เป็นไร
ก็โอ้ยหายหายเยอะเนาะทุกท่าน เบ็ดของพวกเรานะเนื่องจากปลาเนาะปลามันดึงลงไป นะครับ ลุ้นลุ้นกันต่อ กับการหาอยู่หากินนะของผมนะครับพี่น้อง อืมโอ้ไปไกลปานนั้นบ่ หลังนี้ก็สงสัยนะหาย เฮ้ยเฮ้ยโดนอีก สงสัยสงสัยโดนอีกแล้ว โดนไม่โดน โดน นั่นไง เป็นปลาตองนะฮะ เอฟ ซี อ่ะคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องทางบ้านได้ชมกันอีกนะฮะ อ่ะโชว์สักหน่อย นั่นไงนะครับอ่ะคลิปนี้สวัสดีครับ